ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนพพรวิสุทธิศักดิ์ชัยนายกสมาคมผู้ประกอบการสปาไทย วันนี้ผมพาพวกเรามาพบกับคุณชาลีชีวศรีพฤกษานะครับ จากร้านพาดีนวดเพื่อสุขภาพ
ครับ
วันนี้มีประเด็นครับ ที่ว่ามีประเด็นเพราะว่าผม ได้รับข่าวความเดือดร้อนของผู้ประกอบการที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะได้
ครับ
ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลเขาก็เยียวยาเกี่ยวกับเรื่องของโครงการคนละครึ่ง ร้านนวดเพื่อสุขภาพเองก็ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการ พวกเรากำลังมองว่าเป็นร้านเล็กๆนะฮะที่ที่ประกอบธุรกิจตัวนี้อยู่
ครับ
ซึ่งถ้าพูดถึงก็เป็นเป็น รายเอกชนไม่ใช่เป็นนิติบุคคลก็เยอะมากแต่ก็ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการเราคนละครึ่งได้
ครับ
จนกระทั่ง จะเห็นนะครับว่าพวกเราก็มีการต่อสู้เรียกร้องไปที่ในส่วนผู้เกี่ยวข้องจนกระทั่งเราคิดว่าโครงการเราชนะเนี่ย ร้านนวดเพื่อสุขภาพคงจะได้มีโอกาสเข้าร่วม แต่ปรากฏว่า ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมได้ และวันนี้เราจะมาสะท้อนภาพจากคุณชาลีในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งนะครับที่ได้เห็นกับเหตุการณ์นี้จริงลองสะท้อนให้พวกเราฟังดูครับว่าเป็นยังไง
ครับ ก็จริงๆอย่างของผมเองเนี่ย ถ้าตามเงื่อนไขของโครงการเนี่ย ที่จะต้องเป็นร้านที่ จดทะเบียนในนามบุคคลเท่านั้นเนี่ย
ครับ
ถึงจะสมัครเข้าร่วมโครงการได้เนี่ยก็ก็เงื่อนไขนี้เนี่ยก็ทำให้ผม
อือฮึ
และร้านของผมเองเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยจดทะเบียนในนามนิติบุคคล
อืม ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่ก็
อือฮึ
พยายามที่จะลองสมัครกันนะครับอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับเพื่อเพื่อที่จะได้รับรู้ว่าเหตุผลที่ที่ไม่ได้เข้าร่วมเนี่ยคืออะไร
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเพื่อนร่วมธุรกิจด้วยกันเนี่ยที่เป็นเจ้าของ
ครับ
ร้านอื่นเนี่ย
ครับ
ที่เขาจดทะเบียนในในนามบุคคลเนี่ย
ในนามบุคคลอืม
เขาก็ไปยื่น
ครับ
เหมือนกันนะครับไปแบงก์ไป
ครับ
ไปสำนักงานเขตไปอะไรต่างๆนานาที่
อืม เวลาเวลาโครงการมันต้องไปที่ธนาคาร
เกิดความวุ่นวาย จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับร้านนวดเนี่ยคือไปที่แบงก์แล้วก็จบ
แล้วยังไง อืม ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเรามีใบอนุญาตที่ออกโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ไม่เหมือนกับธุรกิจพวกร้านตัดผมหรือร้านเสริมสวยที่
ครับ ครับ
เขาอาจจะจดทะเบียนในรูปของทะเบียนพาณิชย์
อ๋อ
ซึ่งถ้าเป็นกรณีแบบนั้นเนี่ยเขาจะต้องไปจดขอจดทะเบียนกับทางสำนักงานท้องที่หรือสำนักงานเขต
อืมฮึ ครับ ครับ
แต่สำหรับร้านนวดเพื่อสุขภาพหรือสปาเพื่อสุขภาพเนี่ยเราไม่จำเป็นเพราะว่าเรามีกฎหมายเฉพาะครับ
อืม อืมอืมแล้วเป็นยังไงไป
แต่ อย่างที่เรียนก็คือเท่าที่ผมได้ยินจากเพื่อนผู้ประกอบการกันมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าอะไรกลายว่าเขาสมัครไม่ได้
ครับ อือฮึ
สมัครไปแล้วนะฮะสมัครไปแล้วแล้วก็ได้รับ
ครับ
เอส เอ็ม เอส เมื่อ สองสาม วันก่อนว่าไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้
อือฮึ ครับ
แล้วก็ไม่มีคำอธิบายว่าเพราะเหตุอะไรทำไมถึงเข้าร่วมโครงการไม่ได้ ก็จนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบ
เห็นเห็นว่าบาง บาง บางร้านเนี่ยก็ไปที่ธนาคารแล้วเขาบอกให้ ให้ ให้ไปเอาหลักฐานอะไรจากเขต
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่าที่ทราบก็คือเอ่อแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ก็คือว่าเข้าใจว่าทางเจ้าหน้าที่
ครับ
เอ่อในธนาคารณเวลานั้นเนี่ยที่รับเรื่องเนี่ย
ครับ
อาจจะเกิดความเข้าใจผิด
ครับ
นะครับคิดว่าคิดว่าร้านนวดเนี่ยเอ่อเป็นเหมือนร้านตัดผมหรือเอ่อร้านซักรีด
ครับ อืม ครับ
อื่นๆที่ที่
ต้องไปขออนุญาตเขต
ต้องไปขออนุญาตจากเขต
อืม
นะครับเอ่อก็เลยทำให้ทำให้เจ้าหน้าที่ท่านนั้นเนี่ยเอ่อแนะนำกับผู้ประกอบการ
นวดเพื่อสุขภาพเราเนี่ย
ท่านนั้นว่าต้องไปที่เขต
ที่เขตแล้วไปไหมฮะ
เพื่อไปยืนยันซึ่งผู้ประกอบการก็ไปไงฮะ
ไปครับ
ไปแล้วก็แต่ที่เขตเนี่ยเขาทราบ
ครับ
เขาทราบว่าร้านนวดเพื่อสุขภาพเนี่ยมีกฎหมาย
ถูกต้อง
ต่างหาก
อือฮึ
แล้วก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องมาขึ้นทะเบียนอะไรกับทางเขต
ถูก ครับ
เขาก็เลยไล่กลับอีก
อ่า
ทางเจ้าของ
ผู้ประกอบการนั้นก็
ร้านนวดก็กลับไปแบงก์อีกไปบอกว่าเนี่ยไปเขตมาแล้วเขตบอกว่าร้านนวดเนี่ยมีแค่ใบอนุญาตมาอ้างอิงก็คือจบแล้วเพราะในใบอนุญาตเนี่ยจะระบุเอาไว้อยู่แล้วว่า
ครับ ครับ ฮะ
ชื่อร้านอะไรเจ้าของอะไร
ถูกต้อง
สถานที่อยู่ที่ไหนแต่ว่าก็น่าไม่ได้
ใช่ครับ แล้ว แล้วสรุปแล้วร้านนั้นทำอย่างไร
ก็ มีสองมีมีทั้งสองกรณีนะฮะเท่าที่คุยคุยกันมาก็คือมีทั้งที่ถอดใจ
ครับ ครับ
กลับบ้านไม่เอาก็ได้โครงการนี้กับสองก็คือก็ไฟท์จนจนได้ฮะ
ครับ ครับ มันทำให้ทางสมาคมผู้ประกอบการสปาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งเฉยได้นะ จากเหตุการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย เรา เรา เราได้ทำหนังสือขึ้นมาฉบับหนึ่งนะครับ หนังสือฉบับนี้เนี่ยเราจะไปยื่นให้กับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ นะที่ดูแลร้านนวดเพื่อสุขภาพโดยตรงนะและเกี่ยวกับเรื่องของสถานประกอบการสปาเพื่อสุขภาพโดยตรง ให้เข้าใจนะฮะว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพคงจะต้องดูแลพวกเราให้มากกว่านี้นะฮะโครงการนี้เป็นโครงการในในระดับประเทศนะฮะแล้วก็กระทรวงการคลังเองเนี่ยเคยได้รับบทเรียนมาครั้งหนึ่งเมื่อคราวที่แล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของร้านนวดเพื่อสุขภาพมารอบหนึ่งแล้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเองได้ส่งรายชื่อทั้งผู้ให้บริการนะฮะทั้งหลายเนี่ยที่เป็นแสนแสนคนเนี่ย
ครับ
ให้กับกระทรวงการคลังไปแล้วแต่รอบนี้เนี่ยเราชนะ
ครับ
เป็นเรื่องของผู้ประกอบการที่จะเข้าร่วมโครงการแต่ปรากฏว่าเกิดติดขัดปัญหาต่างๆผมคิดว่า ตรงนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเองคงจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ดังนั้นหนังสือตรงนี้จะ
ครับ
ไปถึงในวันเปิดเวเอ่อเปิดทำการในเวลาราชการ
ครับ
นะวันนี้เราเราติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของวันหยุดราชการ
ครับ
เอาละครับตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าคุณชาลีจากร้านพาดีเนี่ยเดี๋ยวคอยติดตามข่าวตรงนี้นะครับแล้วก็แจ้งให้กับผู้ประกอบการทุกคนนะครับแล้วก็ตามเครือข่ายทั้งหลายเนี่ยได้ทราบถึงแนวทางในการที่เราจะช่วยเหลือพวกเราอย่างไรโดยเฉพาะข่าวสารตอนนี้เราก็คงต้องติดตามข่าวสารจากพวกเรานะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้เราเราคงคงต้องลาพวกเราไปก่อนแล้วก็คอยติดตามกัน
ได้
นะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ